นะครับโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมขอเช็คเสียงกันก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะฮะวันนี้ขอส่งงานความสวยงามนะครับกับวันอาทิตย์เลยทีเดียวปกติวันอาทิตย์ตอนนี้ผมขอประชาสัมพันธ์ก่อนว่าวันอาทิตย์ที่ร้านตอนนี้เรา ย้ายมาปิดวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดวันพุธปกติเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมขอส่งงานเพียงอย่างเดียวใครที่จะมาล้างรถหรือจะเอารถมาเคลือบแก้วเนี่ย นอนพรุ่งนี้นะครับโอเคสำหรับตอนนี้นะครับผมขอส่งงานความสวยงามกันก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้อากาศดีมากนะครับสำหรับ กับฟ้าฝนในช่วงนี้หลายๆคนก็จะรู้ว่าฝนตกนะครับแต่เรามีระบบอบอินฟราเรดเพื่อให้สีเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับกับตัว สารเคลือบแก้วใดๆก็ตามที่ลูกค้าเป็นคนเลือกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมกาเซรามิกโปรนะครับ ALPHA GRAPHENE หรือซูเปอร์โค้ทก็ตามนะครับมีห้องอบอินฟราเรดไว้เพื่อให้สารเคลือบนะติดทนกับสีรถได้จริงได้จังนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ BMW Series สามสองศูนย์ ดี อันนี้ไม่ผิดไม่ผิดแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเคลือบแก้วใน step ALPHA GRAPHENE สิบ H นะฮะใช้เวลาในการทำจริงๆประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ไม่ต้องรีบเข้ามารับรถนะฮะถ้าช่วงไหนตอนเย็นฝนตกผมจะแนะนำให้ลูกค้าว่าจอดให้อบอินฟราเรดอีกสักหนึ่งคืนนะเพื่อจะได้มีความแข็งแรงทนทานกับตัวสีผิวได้มากขึ้นอย่างตอนนี้เสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาดูด้านหลังขอบคุณพระอาทิตย์นะฮะที่มีแดดอ่อนๆทำให้รถคันนี้ดูสวยงามล้ำเข้าไปอีกนะครับสำหรับตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับสำหรับ บี เอ็ม Series สามสองศูนย์ ดี คันนี้สีเทาเป็นสีที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับกับการเคลือบแก้ว ALPHA GRAPHENE ใช้เวลาในการทำประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือประมาณ สอง วันนั่นเองนะก็เสร็จสิ้นสวยงามนะครับพร้อมที่จะส่งถึงมือลูกค้าสำหรับคุณดนนะครับออกรถมาไม่นานนะครับป้ายแดงครับ ก็ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะทำการเคลือบแก้ว ALPHA GRAPHENE เลยน้ำยาเคลือบแก้วใน step นี้นะครับจะทำให้ สารเคลือบเนี่ยประสานไปกับสีผิวได้จริงนะครับทำให้สีผิวมีความแข็งแรงและดูแลได้ง่ายขึ้น อยู่เงางามไปกับเราอีกนานๆนะครับหลังจากที่เราเคลือบแก้วไปแล้วทางร้านของเราจะมี การดูแลรักษานะครับที่เรียกว่า maintenance ทุกๆ สองถึงหก เดือนนะครับถ้าลูกค้ามีเวลาหรือสะดวกที่จะเข้ามาเนี่ยแนะนำให้เข้ามาดูแลเป็นประจำนะใช้คำว่าเป็นประจำเพื่อจะได้ให้สีเนี่ยยังคงเงางามอยู่ตลอดเวลาผมมีตัวอย่างหลายๆคนนะครับที่ใช้ รถ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม แต่ถ้าเคลือบแก้วไปแล้วไม่ได้กลับมา maintenance นะครับรถก็จะไม่เงางามเหมือนกับวันแรกที่ออก แต่ถ้าได้กลับมา maintenance บ่อยๆนะฮะจะบอกได้เลยผมกล้าพูดได้เลยว่าวันนี้นะเห็นลูกค้าหลายคนรถเงากับผม อันนี้ผมบอกได้เลยว่ารถลูกค้าเงากับผมเพราะว่าหนึ่งนะฮะลูกค้ากลับมาดูแลหมั่นดูแลกันเป็นประจำนะครับ การเคลือบแก้วที่ดีนะครับ ต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ การ maintenance นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะมีดูแลพิเศษ เจ็ด วัน ก็คือ หนึ่ง อาทิตย์นี้นะครับ ถ้าลูกค้าไปเกิดเปื้อนไปเกิดฝนตกใส่นะครับ ไม่ต้องล้างเองกลับมาให้เราได้ดูแลนะครับ ก็จะทำให้สีเนี่ยอยู่คงและอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ดูนะครับ สภาพหลังการหลังการเคลือบแก้วด้วยเป็นเขาเรียกว่า after service นะครับ เพื่อที่จะ ดูว่าสีเนี่ย เซ็ตตัวดีกับน้ำยา เคลือบแก้ว สารเคลือบแก้วนั้นๆ ที่เราใส่ไปหรือไม่เป็นการดูแลหลังการขายแบบ ถึงเนื้อถึงตัวจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขอความร่วมมือกับทางท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ กลับมาให้เราดูแลกันนิดนึง ไม่ว่าจะเกิดคราบน้ำหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เราจะ ปรับปรุงแก้ไขโดยทันที เพื่อไม่ให้รถคันนั้นนะครับ ได้รับมลภาวะทางใดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะส่งให้ลูกค้าแล้วคุณดนนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณดนมากๆครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ คันนี้นะครับเป็นสเต็ป ALPHA GRAPHENE นะครับ สวยงามมากๆ สีเทา วันนี้อากาศสวยงามจริงๆ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งก็จะส่งงานเรียบร้อยแล้ว วันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ เสียงได้ยินชัดเจนนะฮะ วันนี้สวัสดี